เอาธรรมดาก็พอนะร้อยยี่ก็พอเดี๋ยวกินไม่หมดคนเดียว
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องเจ๊หนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ
ที่เผ็ดมากๆคุณแม่ใส่
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าครับ
ถ้าแบบเผ็ดก็สองช้อน
เราจะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยครับ
แต่ถ้าเอาแบบโคตรเผ็ดเลยก็นั่นแหละสี่ช้อนเต็มๆแต่มันก็แบบเกินนะทะลุเกินสำหรับคนกินไปนิดนึงลำไส้จะรั่ว
พูดถึงเห็นสีน้ำตาลเคี่ยวนึกถึงน้ำปลาหวาน
อืม มันสูตรเดียวกันนี่แหละ
สูตรเดียวกันใช่ไหม
ใช่ แต่เขาจะเอาน้ำปลาไปเคี่ยวแทนน้ำแล้วใส่น้ำปลาแทน
อย่างนี้คุณแม่ก็ต้องผสมกับน้ำปลาค่ะน้ำปลา
ใช่ อันนี้ของแม่มันเป็นน้ำตาลล้วนๆเลย
เอาเหรอ
ขาดสีแดงๆก็ยังไม่ได้ขูดให้แครอทไม่ทัน
คุณแม่ข้อมือดีนะคะสะบัดใหญ่ สะบัดแรงเลย
ปลาหมึกไข่ ทานเผ็ดไหมคะกลางๆเนาะ
เอารสเจ๊หนึ่งอะค่ะ
มาตรฐานเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันรู้สึกเผ็ดไปหรืออ่อนเผ็ดไปรอบหน้าบอกได้นะคะ
ไว้
ชอบเผ็ด
ได้รอนะ
ของของเราหวานได้นะ แก้วของเราเป็นปั่นดีกว่าหวานได้ มอคค่า
ไม่ผสมอะไรเลยนะคะโพดล้วนนะ
ค่ะใช่
ไข่แน่นมาก <laughs> หมึกไข่แน่น จ้ากลับนู้นเลยใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ให้เจแยกน้ำไป
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคชอบเข้าเนื้อใช่ไหม
ตอนนั้นหนูมาซื้อกลับไปกินที่โรงแรมอร่อยมาก
ก็
อ๋อเขาเคยมาซื้อแล้ว
เซ็งไหม ไม่เซ็งใช่ไหม
ไม่แพงค่ะ
เออโอเค
นี่บอกไม่เต็มนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ ใส่โพดม่วงไหลบัวสามอย่างเลยไหมคะ
ใส่ไหลบัวมะม่วงแล้วก็อะไรนะคะข้าวโพดไม่เอา
ข้าวโพดสามอย่างเลย
ข้าวโพดไม่เอาใส่ไหลบัวก่อน
เอาแค่โพดม่วงไอ้ไหลบัวมะม่วงเออ
เอาไม่ต้องเผ็ดมาก
กลางๆเนาะ
เผ็ดน้อย
ได้ค่ะโอนให้เต็มก็ได้นะคะเผื่อรอบหน้ามากินไม่ต้องจ่าย
เผ็ดน้อยเดี๋ยวน้อง
แล้วก็หมึกไข่ ปูม้ารับกี่ตัวครับ อันนี้ไข่ปลาครับรับกี่ตัวครับปูม้า
มาเอาตัวเดียวกินคนเดียว
ตัวเดียวนะ
ค่ะคือว่าอันนี้สำหรับยำไม่ราดนะคะ
อันนี้ มีค่ะ
ไม่เอาอะไรเพิ่มนะ ไข่ปลากับแซลมอนด้วยค่ะจะจะแซลมอนใช่ไหมลูกไข่ปลากับแซลมอนเพิ่มได้ไหม
ได้ค่ะ
ยำไปในกะละมังเดียวเนี่ยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
พระเจ้าช่วย
เราก็มีกล่องใหญ่ใส่ให้แหละค่ะ
กล่องใหญ่พกทาน
เผ็ดเผ็ดกลางๆเอาน้อยๆค่อนข้างไปทางน้อยนะข้างไปทางน้อยบอก
น้อยเนาะเผ็ดน้อยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าทานไม่ได้
เขาบอกเผ็ดกลางๆน้องเริ่มเครียดนิดนึง
เดี๋ยวกินได้ไม่เยอะเดี๋ยวกินได้
โอเคได้ได้ค่ะ อ่าลูก
จะได้จูนกันได้
ชิมเลยลูกว่าหนูว่าโอเคไหมเผ็ดระดับนี้พอกันหนูไหม ได้เนาะ รสชาติโอเคไหมคะได้แล้วนะคะ
ที่ได้เก็บช้อนด้วย
จ้ามา
ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห มีสารพัดยำเลยนะ
อืม ได้ครับ อ่าแยกน้ำ น้องเขาบอกว่าใส่ข้าวโพดหรือมะม่วงนะเมื่อกี้นะ
อืม
ฟังไม่ฟังเหรอ
ยำให้เลย
อ๋อ เดี๋ยวรอเขาก่อนก็ได้ค่อยใส่ เสื้อตัวมันใหญ่ไปไหมอ่ะ บอกคุณครูดีกว่า ต้องบอกคุณครูแล้วเนี่ย ของหนูใส่อะไรนะไข่ปูไอ้ปูม้ากับ
ไข่
ใส่ไม่ใส่ข้าวโพดหรือมะม่วงคะหรือเหมือนกัน
ใส่ข้าวโพดกับไหลบัวค่ะ
ได้จ้ะ อันนี้ล้าได้นะ
ค่ะ
เห็นแล้วมันน้ำลายใหญ่
อันนี้เผ็ดได้เอาเผ็ดเผ็ดแซ่บๆเลย
เผ็ดแซ่บได้เนาะ ยืนดูของเขาเราก็มองแล้วก็น้ำลายไหลไปตามเมื่อกี้ <laughs> ที่ยืนดูของเขาอะ เมนูใกล้เคียงกับเราไงแต่เขาใส่เยอะกว่าเรา อ๋อ ฮัลโหลจ้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะ อ่าโอเครู้เรื่องจ้าจ้า อืม กระเด็นไปแล้ว ปูม้าไข่ไก่แยกน้ำโคตรไหล แครอทขูดไม่ทันไม่ว่ากันเนาะเจ๊ยังไม่ได้ตั้งท่าเลยนะ ว่าจะขูดแครอทเติมเลย อืมหือ ใหญ่ตรงปูนี่แหละ มาเยอะจังลมมันไม่มีใช่ไหม
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ปูม้าไข่แดง
วางแดดไว้ลูก
แล้วกดกิ๊ก ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง <laughs> อืม อืม แต่แกยังดีหน่อย ดีกว่าไอ้ตาป้านะ น่ากลัว
พี่ก็ปูบางเดียวเหรอ
ปูม้าไข่แดงผลไม้รวม
เท่าไหร่คะ
สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวให้หนุ่มหล่อรับเลย
กี่บาทนะแม่
สองร้อยยี่สิบจ้า
สองร้อยยี่สิบ
จ้าลูกรับทอนแปดสิบครับ
รู้แล้วอ่ะ
ดูแล้วแล้วให้บอก
บอกก็ไม่ได้ มีไหมลูก เดี๋ยวไปแลกนะกบมาสักร้อยก็ได้แบงค์ยี่สิบ
ไม่ได้ลูก อ่า
นมอะไรอ่ะ นมโรงเรียนเหรอ
อืม
มีจ้า วันนี้มีให้
เดี๋ยวมาเอานะคะ
จ้า
เอาหน่อย
ได้ไหลไหม <laughs> ปกติทานไหลบัวเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
ใส่กับผลไม้รวมอร่อยอยู่ เอาลูกอ่ะ ช้อนไหมคะ ช้อน ปูม้า หอยแครง หมึกไข่ ไข่ปลา สักครู่นะคะ กินสดดีนะ เนื้อมันใส มันมันหัว สักครู่นะคะ อุ๊ยได้ไข่ด้วย
ไหน
นี่เลยไข่ปู
หลายคิวไหมคะ
อ่า คิวนี้แล้วก็ด้านหน้าอีกคิวหนึ่งค่ะ เออ มีอีกคิวหนึ่ง แต่พี่หนึ่งจำไม่ได้ว่าเหลาหมูยอหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาค่อยทำให้เขา สอง หอยแครง ไข่ปลาหมึกไข่ ไข่ปลา
จดจดไหมคะ
ไม่ต้องจดก็ได้ค่ะ รอสั่งที่หนึ่งเลยก็ได้ลูก
ค่ะเอาปูม้าใส่ไข่
ไข่ปลา
แล้วก็ กุ้งค่ะ
กุ้งสดนะ
ค่ะเอากุ้งสองตัว
กุ้งแค่สองตัว
ค่ะเอาใส่ข้าวโพดนะคะ เผ็ดน้อยนะคะ
จ้ะ ใส่สี่ก็ไม่ได้ เอาแค่สองใช่ไหม
ค่ะ
ไข่ปลาปูม้าหมึกไข่หอยแครง นี่แซ่บๆตามสไตล์เรา <laughs>
อันนี้หลายอย่างใส่หลายอย่างมากเลย
เหล่าหมูยออย่างเดียวใช่ไหม แตกลูก ข้าวโพดมะม่วง
ล้น
หนักมาก เอาลูก
เมนูต่อไปกันเลยครับ อันนี้เมนูอะไรครับ
แซลมอนไข่ปลาค่ะ แล้วไข่ปลาแล้วเนี่ย ไหลบัว สักครู่จ้ะ แล้วแต่หนู ถ้าลูกค้าชอบก็ใส่ได้ค่ะลูกแล้วแต่ลูกเลย ไม่อ่าพอสมควรหมึกไข่ใส่มะม่วงเหรอลูกหรือข้าวโพดมะม่วง จ้ะหมึกไข่ข้าวโพดมะม่วงปลาร้าไหมคะ เอาใส่ใส่อะไร กุ้งสุกข้าวโพดมะม่วงจ้ะ โอเคสามอย่าง ปลาร้าไหม จ้าเผ็ดได้นะ ปลาร้า นี้ไหลบัว กำลังจ้าแปดสิบบาทครับลูกเดี๋ยวค่อยมาจ่ายก็ได้ค่ะ ช้อปปิ้งก่อน ไหลบัว
ไข่ปลาแซลมอนนะครับ
ไหลบัวพิเศษ
ไหลบัวพิเศษนะครับ
แต่ไม่เก่งหน่อยขาประจำ
ชอบกินไหลบัวใช่ไหมแก
ใช่ ขาประจำ ไกลไม่ค่อยคม ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเรา อ่า
สองชุดละแม่
สามชุดลูก
เมนูนี้คือไข่ปลาแซลมอนนะครับ
จ้า
พิเศษไหลบัวนะจ๊ะ
โอเคอ่ะ
เมนูต่อไปกันเลยครับ
ปูม้าไข่ปลากุ้งสดจ้า
เดี๋ยวเรามาปิดกันด้วยเมนูนี้เลยนะครับ ฝากสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามเจ๊หนึ่งแล้วนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไข่เยอะมาก
สำหรับคนที่ติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
เผ็ดกลางๆนะคะ เผ็ดน้อย อ่าใส่ข้าวโพด
มีไข่ปลาป่ะ
อันนี้เป็นเมนู ปูม้า
ไข่ปลาขอกุ้งสดด้วยปูม้าไข่ปลา
ปูม้าไข่ปลากุ้งสดนะครับ
ข้าวโพดจ้า
เดี๋ยวเรามาปิดด้วยเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามนะครับ และสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะครับขอขอบพระคุณด้วยครับเดี๋ยวเราไปปิดด้วยเมนูนี้พร้อมกันเลยครับ ไปกันเลยครับ
นี่เลยค่ะ เรียบร้อยจ้าสาวสวย โอเคไหมหน้าตา <laughs> อะไรค่ะโอเคขอกี่ชุดคะ